ปุ๋ยหมีขาว REINFOX ของ IRPC ดียังไง ผสมสารละลายปุ๋ยหมีขาวกับน้ำในอัตราส่วน หนึ่งต่อ หนึ่งพัน ซีซี นำไปฉีดพ่นต้นไม้ในช่วงปากใบเปิดเวลา หกถึงสิบ นาฬิกา ด้วยนวัตกรรมจาก IRPC ทำให้อนุภาคซิงค์ออกไซด์นั้นมีขนาดเล็กระดับนาโน ทำให้ถูกดูดซึมได้ง่าย ผ่านทางใบพืชเข้าสู่ภายในต้นและถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆ อนุภาคซิงค์ออกไซด์นาโน จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงของพืช โดยคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำจะถูกเปลี่ยนเป็นออกซิเจนและกลูโคส กลูโคสจะถูกนำไปเป็นพลังงานในส่วนต่างๆของพืช ทำให้พืชเติบโตได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ซิงค์ยังมีส่วนช่วยให้พืชของเราทนต่อสภาวะแวดล้อมที่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อน แห้งแล้ง ฝน น้ำขัง หรือหนาวเย็น ปุ๋ยหมีขาว REINFOX จะให้ผลิตผลที่มากขึ้น เป็นมิตรต่อเกษตรกร ชีวิตดีดี ลูกดก ขั้วเหนียว เสริมราก กระชากต้นโทรมต้องปุ๋ยหมีขาว